ไม่ใช่ถ่ายรูป ตอนนี้เรามาแนะนำน้องชายสุดหล่อคนกลาง หันหน้ามาดูหน่อยเลยอย่าทำเป็นโจร ชื่อน้องเล็ก อันนี้ตีเล็ก มองไม่ค่อยเห็นซอมมันย้อนแสงหนู นี่สุดหล่อของเราวันนี้มา พี่สาวสวยกว่าเยอะ <laughs> วันนี้เรามาทำอะไรกัน วันนี้เรามาโรยปุ๋ย
มาโรยปุ๋ยครับ
โรยปุ๋ยใช่ป่ะสวนพ่อนู่น พ่ออยู่ข้างในนู่นเลยอยู่ข้างในสวน อ่าฮะ เก็บไว้เป็นอนุสรณ์เดี๋ยวเรามาดูสวนของเรามุมกว้างกันดีกว่าว่า มุมกว้างๆของสวนเรานั้นเป็นยังไง แต่แน่น ท่านผู้ชมเห็นไหม สุดโน้นต้นไม้ต้นที่ดิฉันชี้ให้อยู่นั้นสุดตรงนั้น ไปถึงตรงนั้น แล้วก็ไปถึงนู่นสวนยางนู้น ซึ่งพื้นที่ของเราเพิ่งจะปลูก ต้นยางยังต้นเล็กอยู่ <laughs> วันนี้น้องชายฉันเป็นผู้ลุย
ครับ
อ้าวพ่อสั่งเราให้ยางต้นหนึ่ง เนื่องจากพี่เอทำไม่ได้พี่เอป่วย แอปป่วยไงเลยไม่สามารถทำอะไรได้ ก็มีความสุขกับการอยู่ป่าอยู่เขาหลังจากอยู่เมืองนอกมานาน น้องชายไปแล้วเห็นป่ะ น้องชายฉันยังโสดคนนี้รอด้วย เดี๋ยวอีก2 เดือนก็ไปเป็นทหารแล้ว เพื่อนๆคนไหนฉันสนใจติดต่อฉันได้นะจ๊ะน้องชายฉันหล่อจ้ะณจุดนี้ขอไปก่อน ขอไปช่วยพ่อทำงานก่อน เนื่องจากหันผันตัวเองมาเป็นชาวไร่ชาวสวนแล้ว อีฉันอิจฉามาก อันนี้สวนอีฉันนะคะ ยังไม่มีอะไรเลย แต่คุณลองหันไปดูสิ อันนี้สวนข้างๆเขาโตหมดแล้วเขาโตหมดแล้ว ยังไม่เลย อ๋อลืมบอกไป พื้นที่ข้างๆเนี่ยนะคะ ยังโล่งอยู่เขาประกาศขายนะคะไร่ละ100,000สามารถมาซื้อได้ค่ะ ดูสวนคนอื่นสิเขาต้นยางโตหมดแล้ว บอกฉันยังไม่มีอะไรเลย ไปดูพ่อทำงานก่อนนะ บ๊ายบาย